การตลาดแบบเดิมๆอาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับยุคนี้แล้วนะคะโฉนดหน้าหลังแค่2ใบพร้อมกับรูปถ่ายแปลงที่ดิน 2-3 ภาพแล้วไปโพสต์ในกลุ่ม Facebook แค่ 2-3 กลุ่มต่อวันอาจจะไม่เพียงพอนะคะสำหรับการขายอสังหาริมทรัพย์ในยุค 5G ค่ะ YouTube TikTok Facebook นะคะซึ่งกลุ่ม Facebook นะคะตอนนี้ทีมพาดูที่ของเรานะคะก็มีกลุ่ม Facebook มากกว่า 1,000 กลุ่มนะคะและจะทำสถิติสร้างกลุ่มให้ได้มากกว่า 2,000 กลุ่มภายในปีใหม่นี้นะคะภายในปี 2568 นะคะซึ่งเมื่อทีมงานของเราเป็นแอดมินกลุ่มเองนะคะก็จะมีการ broadcast ข้อมูลของลูกค้านะคะเข้าไปในกลุ่มมีผู้คนนะคะเห็นโพสต์เห็นทรัพย์ของเราเยอะเท่าไหร่นะคะโอกาสในการขายก็จะเพิ่มมากขึ้นค่ะทีมพาดูที่ของเรานะคะพร้อมแล้วนะคะสำหรับการช่วยเหลือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะ ในการปิดการขายและหาลูกค้า 200 ประเทศทั่วโลกค่ะถ้าเกิดว่าสนใจให้ทีมพาดูที่ของเราเป็นตัวช่วยสำหรับทุกๆคนนะคะสามารถโทรหรือ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะหรือจะ inbox เข้ามาก็ได้ค่ะ วิดีโอไม่ได้แค่ถ่ายทอดเรื่องราวนะคะแต่วิดีโอจะบอกเล่าและสื่ออารมณ์ความรู้สึกได้ค่ะ